หญ้าจะมาตัดให้วัว ปลูกหญ้านู่นก่อนนะ นา มีแค่นี้แหละ นายายแห่ติดบ้านน่ะ มีอยู่ 12 ไร่ ยายก็เดินไปงั้นแหละ เดินไปเรื่อยๆ ถ่ายไปเรื่อยๆ แม่ยายลี่เอ้ย <laughs> สิมาลักหน่อไม้ยายลี่ก่อนนะเว้ย หน่อไม้คนข้างบ้าน ถนน เมืองเขาเนี่ยคือจะมีแต่หญ้า บ่ทันได้ไปถอนเลยจ้ะ โอ้ย ฮ้อน นี่ป่ามันสำปะหลังของเพิ่น บ่แม่นของยายโฉมเด้อนี่ บ่แม่นของยายแห่เด้อ ของอันลูกพี่ลูกน้องกัน ถ่ายไปซื่อๆ นี่ล่ะ มีบัวแดงด้วย อยากกินบัวแดงก็ถอนเอา อันนี้สระคนอื่นเขา บ้านนอกเขาเอิ้นว่าสระเด้อ แต่ว่าคนกรุงเทพฯ เขาเอิ้นว่าบ่อเด้นี่ มีผักบุ้ง มีบัวแดง